เฮ้ยวันนี้อากาศดีจริงเชียว ช่วยด้วย
อย่าบอกนะว่าภูเขาไฟระเบิดอีกครั้ง เปิดให้บริการสักที LAWABUX ร้านเติม Robux สุดคุ้ม จำหน่าย Robux rate เจ็ดรับเติมเพชร Free Fire
และบริการเติมเกมต่างๆอีกมากมายก่ายกอง ว้าว
โอเค เอาเลยครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในเบดี้นะครับผมรายการความชั่วร้ายนะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Roblox อยู่กันใน map Blox Fruits นะครับ อยู่กันในซีรีส์เริ่มใหม่ให้น้องดูนะครับ อี พี นี้ครับผมเป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ เรามาไกลมากๆครับทุกคนนะ ก็เดี๋ยวช่วยคอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันนะครับ ว่ามีใครยังคงแบบ ฟาร์มไม่พร้อมผมบ้างเออหรือว่าไปไกลกว่าผมแล้วอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ หรือว่ายังช้ากว่าผมอยู่นะก็สามารถดูเป็นแนวทางได้นะตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง อี พี ตอนนี้เลยนะ อี พี ปัจจุบันนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปเลเวล หนึ่งพัน กันนะครับในคลิปนี้นะอ่ะผมก็ได้ฟาร์มหลังไมค์ไปเรียบร้อยนะครับถึงเลเวล เก้าร้อยห้าสิบ นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเวล เก้าร้อยห้าสิบ เนี่ยไปรับ quest ที่เกาะต่อไปครับอ่ะ ก็ตอนแรกถ้าคุณผู้ชมอยู่ที่เกาะ Green Zone อยู่เหมือนเดิมใช่ไหมก็ให้เดินมาทางนี้ครับผมมาที่ท่าเรือครับด้านล่างนะอ่ะด้านล่างก็จะมีท่าเรืออยู่นะครับก็ทำการซื้อเรือได้เลยนะครับสายไม่เติมก็ซื้อทางฝั่งด้านนี้ส่วนสายเติมก็ซื้อ banana boat จากฝั่งนี้ได้นะครับหรือไม่ก็จะเป็นเรือ เรือหงส์อะเอาเอาไอดีนี้ยังไม่ปลดล็อกคุณผู้ชมครับลืมลืม จะเป็นไอดีหลักของผมนะที่ได้ปลดล็อกเรือหงส์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หงส์วหารนี่แหละนะครับ <laughs> แต่คงไม่ใช่ไก่นะครับมีน้องคอมเมนต์ในคลิปส่วนผลนะครับว่าเรือไก่ นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันมีเรือไก่หรือเปล่าผมอาจจะพลาดไป หรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวเราจะนั่งเรือนะครับข้ามสะพานไปเลยครับผมเนี่ยมาฝั่งนี้ครับอ่ะ ผู้ชมจะเห็น ไอ้ที่เป็นง่ามๆตรงนั้นใช่ไหมที่เป็นสามง่ามครับตรงนั้นเลยครับคือเกาะต่อไปที่เราจะไปฟาร์มนะครับผมผมขอเรียกมันว่าเกาะซอมบี้แล้วกันนะครับ เกาะซอมบี้แล้วก็ถ้ำแวมไพร์นะครับอ่ะมันจะมีด้วยกันทั้งหมดสองส่วนนะครับเกาะนี้นะครับ ส่วนแรกนะครับจะเป็นเกาะซอมบี้ส่วนที่สองก็จะเป็นถ้ำแวมไพร์นะครับ นี่ครับนั่งเรือมาแป๊บเดียวก็ถึงนะครับ ให้เรานะมาทำการ save จุดเกิดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้เราเล่นแบบตายก็ได้นะเพราะว่าจุดเกิดมันไม่ได้อยู่ไกลมากนะครับ จะใครแบบยังไม่โหดอะไรอย่างนี้ก็สามารถมาฟาร์มตรงนี้ได้แบบสบายเลย นะครับแต่แนะนำว่าให้หาผลปีศาจดีๆมาเล่นนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำก็คือผลผมแนะนำเป็นผลพระครับเพราะผมจะใช้ <laughs> จนจบซีรีส์เลยนะครับ ผลพระนะครับแต่ถ้าใครเล่นสายโลเกียนะครับตรงนี้นะครับคุณต้องเลเวลเก้าร้อยเจ็ดสิบหกครับก็คือต้องมากกว่า monster นะครับถึงยี่สิบหกเวลครับคุณถึงจะฟาร์มได้นะครับ แต่ว่า แต่ว่านะครับแต่ว่านะครับเวลเก้าร้อยห้าสิบใช่ไหมพอ quest ต่อไปเนี่ยมันก็เปลี่ยนเป็นเวลเท่าไหร่นะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับแวมไพร์นะครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้าคุณผู้ชมครับซึ่งถามว่าพอเวลเก้าร้อยเจ็ดสิบหกแล้วเนี่ยเราจะตีมันโดยแบบป้องกันมันได้แล้วโดยสายโลเกียเนี่ยมันคุ้มไหมมันก็ไม่ดีอยู่แล้วครับเพราะว่าเราจะต้องเปลี่ยนไปไปเล่นในถ้ำแทนนะครับคุณผู้ชมครับก็เลยแนะนำเป็นผลพระดีกว่านะครับสายโลเกียเล่นได้นะครับสำหรับยิงจิ้วๆครับแต่ไม่จำเป็นต้องเอาตัวไปเข้าแลกไปแลกเลือดนะครับเราตายแน่นอนครับ monster เป็นแวมไพร์นะครับถึงไม่เคลือบฮาคิแต่ก็ตีเข้านะครับเพราะว่าเวลมันสูงเกินเกินไปนะครับโอเค ผมจะใช้ผลพระเหมือนเดิมนะครับ รับ quest ก่อนตรงนี้นะครับตรงนี้คือรับ quest เนาะ รับเป็น quest ซอมบี้ครับ เขาให้เราฆ่าหมดนะครับแปดตัวครับผมเดี๋ยวเราจะทำวนไปจนถึงเลเวล เก้าร้อยเท่าไหร่เจ็ดสิบห้านะครับเราถึงจะเปลี่ยนไปตีในถ้ำแทนนะครับ ผมขอดูก่อนนะว่า monster อยู่กันห่างมากไหมนะครับหนึ่ง สองนะครับ สามนะครับสี่แล้วก็ห้าแล้วก็หก คุณผู้ชมครับมีอยู่บน <laughs> ตรงนั้นด้วยอ่ะทำไมไปอยู่ตรงนั้นวะแล้วมันจะลากยังไงวะอ๋อมันลงมาได้พื้นมันติดกันนะครับ แล้วก็ทางฝั่งด้านบนนะครับก็จะเป็น เอ็น พี ซี เกี่ยวกับเรื่องของการ เปลี่ยนสีดาบโยรุนะครับ ซึ่งผมอาจจะไว้ทำย้อนหลังนะครับสำหรับตัวละครนี้เนาะโอเคนะครับเพื่อพร้อมแล้วนะครับเราจะแปลงร่างกันเลยครับผมแล้วก็เคลือบฮาคิครับ นี่เป็นไงคุณผู้ชมครับโอ้โหวันนี้ว่าผมแบบ ไปเจอ เอ็น พี ซี ขายเปลี่ยนฮาคิมาครับก็เลยจัดมาเลยครับผมคุณผู้ชมเป็นไงฮาคิเป็นสีชมพูแล้วนะครับเห็นว่าเป็นสีที่หายากที่สุดแล้วหรือเปล่า สีเนี้ยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้คุณผู้ชมดูนะครับอ่าสองรอบแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ดูแบบ timelapse ไปเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาในคลิปนี้ด้วยเนาะ อ่าผมก็จะทำการลากมาลองลากดูก่อนนะ อาจจะคุ้มแหละนะครับลากทำให้เราไม่เสียเวลานะครับ ปาคิหลบหลีกด้วยนะครับ เพื่อการ save เลือดของเราเองนะครับอืมแต่ผมรู้สึกว่าฟาร์มง่ายนะ เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกระโดดขึ้นไปเลยนะครับใช้ผลพระเนี่ย โอเคก็จะสามตัวนะครับ ระหว่างตีก็เดินเดินลากมาที่จุดรับ quest ด้วยละกันนะครับเราจะได้แบบวน วนรอบถัดไปได้นะครับ อ่ะ วนครบเป็นวงกลมนะครับหนึ่งรอบนะครับเราก็จะได้หกตัวนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ตีต่อ อีกสองตัวสองตัวนี้แล้วกันเนาะ อ่ะครับผมมีวิธีอยู่อ่ะผมพอจะรู้แล้วนะครับว่าควรจะวนยังไงให้มันแบบครบรอบพอดี โอเคกลายเป็นว่า quest เสร็จนะครับ ส่วน stat นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากรู้นะตั้งแต่คลิปที่แล้วบางทีพี่ลืมเปิดให้ดูนะครับก็ คลิปนี้เปิดให้ดูเลยนะครับต้นคลิปนะก็จะเน้นเป็นอัพเลือดนะครับเมื่อคลิปที่แล้วเพราะว่าเราโดน damage หนักมากๆครับส่วนคลิปนี้เนี่ยผมก็คงจะยังพูด ได้ว่าต้องอัพเลือดเหมือนเดิมครับ เพราะเราไม่รู้เลยนะครับว่า monster ในอนาคตเนี่ยมันจะ spam skill ได้หรือเปล่าเพราะงั้นอัพเลือดไว้ก่อนครับส่วน damage เนี่ยเราอัพไว้พอแล้วครับเนี่ยพันสามร้อยกว่าเนี่ย ถึงพันห้าร้อยยี่สิบห้ามันก็ตันแล้วถูกต้องไหมมันมันแรงพอแล้วนะครับ damage เราไม่ได้ขาดนะครับเอ้ยเดี๋ยวลืมรับ quest อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสมมุตินะสมมุติว่าเมื่อกี้ผมฆ่าไอ้สองตัวนั้นตายไปนะครับ สมมุตินะ รับ quest ก่อนครับเนี่ยเราจะกลับมารับ quest ครับแล้วก็ สองตัวนี้นะครับเมื่อรอบที่แล้วที่ผมยังฆ่าไปแล้วมันยังไม่เกิดนะครับก็ให้เราวนมาทางซ้ายแทนครับอ่ะเปลี่ยนจุดนะครับอ่านี่ครับกลายเป็นจากวนขวาเป็นวนซ้ายแทนนะครับเมื่อ monster อีกฝั่งมันเพิ่งตายไปนะครับ ก็ให้ฆ่าทีละสามตัวนะครับแต่ถ้าอยู่ใกล้ๆก็สี่ตัวก็ได้เนี่ยตรงนี้นะครับลากมานะครับหรือใครจะลากเอาทั้งหมดก็ได้แต่ผมเสียวว่ามันจะเดินกลับไง ก็เลยเอาอ่ะสี่ตัวแล้วกันนะครับทีนี้ก็ สองตัวตรงนี้ครับ ให้มาเจอกันนะครับแล้วก็ฟาร์มไปพร้อมกันเลยนะครับเปิดอาคีหลบหลีกด้วยเพื่อ ป้องกันนะครับโอเค เอ้าเดี๋ยวโอ้ยนั่นไงผมว่าแล้วคุณผู้ชมครับ ตามที่ผมผมบอกเลยเห็นไหมว่า monster มันจะ warp กลับไปนะครับ ทีนี้มันก็จะเกิดการเสียเวลาแล้วครับ เราต้องตีอีกสองตัวนะครับจริงๆแล้วจะเป็นตัวนี้กับตัวเมื่อกี้ที่เพิ่งตายไปนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราลากพลาดนะครับ เมื่อกี้เป็นช็อตที่ลากพลาดเดี๋ยวลองอีกรอบแล้วกันนะเอาแบบชำนาญเลย โอเคทีนี้เรากลับมารับ quest ครับ อย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับรับ quest ไปซอมบี้ อ่ะจากนั้นนะครับเรามาวนขวาครับ นี่ครับ เอาเป็นสองตัวนี้ก่อนนะครับสองตัวนี้ก่อน ปาบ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  อืม แล้วก็ ตัวนี้ กับตัวนี้แล้วกันนะครับ สองตัวนะครับสองตัวถ้ามาทางนี้ต้องสองตัวว่ะ อ่ะทีนี้ก็สองตัวนี้ครับ มาคู่กัน คู่กันครับคู่กันครับอ่ะเรียบร้อยครับทีนี้ก็ไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ก็จะเห็นสองตัวนี้เกิดพอดีเห็นไหม แล้วก็ฆ่ามัน อ่ะครับโอ้ยผมว่าฟาร์มเกาะตรงนี้ฟาร์มง่ายว่ะหลอดจะเวลไวนะครับตรงเนี้ย เสร็จแล้วก็รับ quest ครับอ่ะทีนี้ไปชมคลิปแบบ timelapse กันได้เลยครับผมนะแบบกรอเร็วๆนะครับมา โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมก็เลเวลเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับสามารถรับ quest ต่อไปนะครับแล้วก็เราจะเปลี่ยนที่กันนะครับแบบเปลี่ยนนิดเดียวเองนะครับ ข้าม <laughs> เขาเรียกอะไรข้ามคลองไปนะครับเออแล้วก็จะเข้าไปในถ้ำของแวมไพร์ได้นะครับเราจะไปล่าแวมไพร์กันนะครับนี่ครับรับ quest มาเลยนะครับ แวมไพร์นะครับแปดตัวนะครับ ให้ เอ็กซ์ พี นะครับถึงสิบสองล้านนะครับผมรู้สึกว่าที่เกาะซอมบี้ตรงนี้นะครับเราฟาร์มง่ายมากครับคุณผู้ชมครับคือแบบแค่วิ่งวนแป๊บเดียวนี่ผมใช้เวลาไม่ถึงกี่นาทีวะเดี๋ยวผมขอดูก่อนสิบกว่านาทีเองคุณผู้ชมครับผมก็เลเวลเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับคือแบบไม่ไวมากเลยนะเนี่ย คือมันใกล้ไงคุณผู้ชมครับมันใกล้แล้วก็แบบ ง่ายมากอ่ะเออเราเคลียร์มอนแบบง่ายมากอ่ะเราลากก็ได้อ่ะ ถ้าเราฟาร์มที่เกาะก่อนหน้านี้ก็คือมันต้องลากต้องอะไรต้องไกลใช่ไหม อันนี้ครับผมง่ายๆครับอ่ะโอเคเดี๋ยวแวะเข้าโฆษณาสักครู่นะครับใครที่สนใจ ไอ ดี ไก่ตันนะครับไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือว่า map King Piece นะครับทางร้าน LAWABUX มีจำหน่ายครับก็ในราคาเพียงแค่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นครับผมสามารถจับจองกันได้เลยนะครับซื้อไปแล้วนะครับได้รับของแถมด้วยนั่นก็คือดาบและกระบวนท่าต่างๆที่จำเป็นในการต่อสู้หรือว่าการ พี วี พี นั่นเองครับผมนะมาเลือกช็อปกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปด้านล่างนะครับโอเค เดี๋ยวจะข้ามไปเข้าถ้ำก่อนนะครับ ภายในถ้ำนะครับ monster ก็ ห่างพอตัวนะครับ แต่คิดว่าน่าจะไม่ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากเราแค่วิ่งวนเป็นวงกลมนะครับเหมือนเดิมนะครับใช้ concept เดิมได้ตรงเนี้ย กี่ตัวนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ มีทั้งหมดห้าตัวเราเอ่อวิ่งวนเป็นวงกลมนะครับก็จะมาบรรจบกันพอดีก็ได้ห้าตัวใช่ไหมทีนี้ก็วิ่งวนอีกรอบครับ ก็จะกลายเป็นสิบตัวนะครับเราตีไปไปทั้งหมดสิบตัวเลยก็ได้นะครับ ก็จะครบ quest หนึ่ง quest แล้วก็ค่อยเอ่อ dash ไปรับ quest อีกรอบหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวทำให้ดูก่อนสักรอบหนึ่งนะครับมา ลากไหมเหรอเดี๋ยวลองลากดูนะ ตายก็แรกก็ขอลองอะไรดูก่อนเผื่อลากได้ ถ้าลากได้ก็ดีถ้าลากไม่ได้ก็ ต้องตีทีละตัว เอาไม่ตาม อ่าลากไม่ได้นะครับโอเคเก็ตแล้ว อ่าผมขอบอกอย่างนะครับก็คือไอ้พวกแวมไพร์พวกนี้นะครับมันจะมีความสามารถในการโซลุด้วยนะเออก็คือการบิงอะแบบเนี้ย เนี่ยมันใช้เหมือนเราได้ <laughs> เพราะงั้นแล้วใครบางๆเนี่ยอาจจะโดนมันบิงไล่ตบได้นะครับ ผมขอเคลียร์ก่อนนะครับรอบแรก เคลียร์แบบมั่วๆเลยตอนเนี้ย เพราะว่าเราจะลองว่ามันจะ warp กลับที่เดิมไหมสรุปว่า warp กลับนะครับอ่าเดี๋ยวขอตีตัวนี้ก่อนมันจะได้พอดีนะครับเราลองมาเริ่มใหม่กับกับฝั่งขวานะครับ โอเคนะครับ ได้ห้าตัวนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเมื่อกี้นะผมลองดูว่ามันจะ warp กลับที่เดิมไหมนะครับก็คือออกนอกระยะนั่นเองครับผมผมจะไปตีด้านขวาใหม่นะครับ ตีทีละตัวเลยนะครับนี่ครับ ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับเดินไปทางที่ monster ตัวต่อไปอยู่นั่นแหละ แบบนี้ครับ นี่ครับ ผมก็จะเดินมาทางฝั่งด้านซ้ายนะครับ เดินช้าๆช้าๆช้าๆจนมันตายนะครับแล้วก็ตีตัวต่อไปนะครับอย่างนี้นะครับ ช้าๆช้าๆช้าๆแล้วก็ตีตัวต่อไปนะครับแล้วก็ spam skill ได้ อ่ะว่าไปนะครับ ช้าๆช้าๆช้าๆอ่ะ quest เสร็จแล้วนะครับแต่นี่ผมทำให้ดูนะ ว่ารอบแรกก็จะประมาณนี้ ถ้าเป็นรอบแรกนะก็จะประมาณนี้ ตีไปครับ อ่ะโอเคก็จะเสร็จนะครับ อ่ะเห็นไหมมันก็จะวนต่อได้เรื่อยๆนะครับ เมื่อ quest เสร็จแล้วก็ไปรับ quest ครับปึ๊บโซลุไปเลย ปึ๊บยาวๆไป รับ quest ครับแวมไพร์ เอาดันไปตีซอมบี้เอานะครับ เปิดฮาคิหลบก่อน จะตายก็เปิดฮาคิหลบเอานะครับ ปึ๊บอ่ะ วนขวาหรือวนซ้ายก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดเลยนะครับอ่ะเอาใหม่นะครับ แบบนี้ครับแบบนี้ครับ แบบนี้ครับแบบนี้ครับแบบนี้ครับอันนี้ก็ spam skill ได้ถ้ามันอยู่ไกลๆนะครับ เราก็จะได้ประหยัดเวลาในการ เดินไปตรงนั้นนิดนึงเพราะมันจะเดินมาหาเราก่อน อย่างนี้ครับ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 โอเค รู้สึกว่าตั้งแต่ที่เป็นเผ่ามิงมานะครับ Energy เราใช้น้อยมากๆนะครับ แทบจะไม่ต้องอัพ Energy เพิ่มเลยนะ เพราะว่าประหยัด <laughs> ประหยัด Energy นะครับ มันใช้น้อยไงเวลาเป็นเผ่ามิงอ่ะ อันนี้ก็บิงมาสักหน่อยนะครับ cooldown มาก็ใช้ cooldown ไม่มาก็เดิน เท่านั้นเอง ไม่มีอะไรยาก ไอตัวนู้นก็ลากมาได้เหมือนกันนะ ถ้า skill ไปถึงเห็นไหมมันก็จะมาเองของเรา กลายเป็นว่าได้ตีสองตัวเลยนะครับ อ่ะ quest เสร็จนะครับ จะไปเลยก็ได้หรือว่าจะตีสองตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมผมไปเลยดีกว่านะเพราะยังไงก็ได้ อี เอ็กซ์ พี น้อยอยู่แล้วนะครับ เราเน้นที่ quest นะครับ <laughs> ไม่เน้นตีมอน แต่ถ้าใครเก็บ mastery ก็เน้นตีมอนไปได้เลยนะครับ ตีทั้งเวลทั้งเขาเรียกอะไร เน้นทั้งเก็บเวลแล้วก็ทั้งเก็บ mastery ก็สามารถตีได้เลย นะครับ ตัวที่เหลือ แต่ผมเน้นเวลนะครับ mastery ผมเยอะแล้ว ยังไงก็ตีแรงอยู่แล้วนะดาบเซเบอร์ โอเค ลอง อ่ะ ทีนี้ผมจะไปแบบ timelapse เลยแล้วกันนะครับ เป็นแบบกอคลิปนะครับ คุณผู้ชมก็ดูไปแล้วกันนะครับ ผมจะลอง อ่า วนซ้ายดูบ้างนะครับ ไปลุยกันเลย โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็เลเวล หนึ่งพัน เรียบร้อยแล้วนะครับ คือจบแล้วครับ นี่คือ การเก็บเวลนะครับ การฟาร์มเวลนะครับ ที่เกาะซอมบี้และเกาะแวมไพร์คุณผู้ชมครับ จบเพียงเท่านี้ครับเลเวล หนึ่งพัน แล้วเดี๋ยวเกาะต่อไปนะครับ เจอกันคลิปหน้าคุณผู้ชมครับนะ คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วจริงๆนะครับ คลิปหน้าเนี่ยบอกเลยว่ามีจุดห้าแน่นอนครับผม เพราะว่ามันจะมีไอเทมพิเศษนะ เป็นไอเทมกระบวนท่ากระบวนท่าหนึ่งที่เราสามารถเนี่ยเอามาใช้ในการต่อสู้แล้วแบบมันโจมตีแรงคุณผู้ชมครับ แล้วก็มี skill อ่า mobility นะครับค่อนข้างที่จะเยอะคุณผู้ชมครับเราสามารถฟาร์มได้แบบง่ายมากนะครับแล้วก็ใช้ลงดัน awake อะไรอย่างเงี้ยก็ง่ายด้วยครับ พี วี พี ก็โหดคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอ่า อี พี ที่สิบสองนะครับเจอกันในเกาะต่อไปครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมนะครับหรือว่าคุณผู้ชมชอบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับเบบี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายวู้ฮู้ อ่ะผมอยากให้คุณผู้ชมนะครับกดไลค์คลิปนี้ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับถ้าเกิน หนึ่งพัน ไลค์เดี๋ยวอาจจะมี อี พี ต่อๆไปเร็วๆขึ้นนะครับนะถ้าเกิดว่าเห็นไลค์มันมาเร็วนะครับก็อาจจะทำคลิปมาเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ผมลงสัปดาห์ละครั้งนะสำหรับเริ่มใหม่ให้น้องดูนะสำหรับคนที่ อ่าเพิ่งจะมาติดตามนะอาจจะยังไม่ไม่ทราบว่าผมเออลงคลิปตอนไหนอะไรไงนะครับเริ่มใหม่ให้น้องดูสัปดาห์ละคลิปนะครับแล้วในระหว่างสัปดาห์ก็จะมีอ่าคลิปสุ่มผลต่างๆนานาหรือว่าจะเป็นการแนะนำโปรโมชั่นร้านเติมเงินต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับก็มาแชร์ให้คุณผู้ชมนะเผื่อคุณผู้ชมอยากจะเติมอะไรอย่างนี้ก็สามารถไปเติมกันได้ครับผมผมขอแนะนำร้าน LAWABUX นะครับสำหรับตอนนี้นะครับการเติม Robux คุ้มมากๆผมแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากกดผลแบบ rate คุ้มๆเลยครับผมแนะนำร้าน First Shop ครับตอนนี้ร้าน First Shop ขายกดผลปีศาจ Blox Fruits นะครับอยู่ที่ rate สิบครับนะสามารถไปกดได้เลยนะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปด้านล่างครับเหมือนกันเนาะ
โอเค วันนี้จบไปละ บ๊ายบาย เบคอนไปก่อนนะจ๊ะ